Hello กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมคลิปนี้มาอยู่กับพี่โรบี้อีกแล้วกับช่อง Double God นะครับผมกับช่องที่มีไว้แจกโค้ดแล้วก็กิจกรรมแจกเพชรแจกตัวละครแจกบัตรเปลี่ยนชื่อต่างๆนะครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆจากช่องดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามดูคลิปให้จบแล้วก็กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับผม วันนี้พี่เข้าเกมมานะครับผมก็เข้าเกมไม่ได้นะครับผมซึ่ง GM ได้ทำการอัปเดตปรับระบบใหม่นะครับผมในวันที่ 8 มิถุนายน ก็เป็นวันนี้เองนี่ครับผมในเวลา 18 โมงถึง 19:10 นาทีนะครับผมก็ประมาณ 2 ทุ่มน่าจะเข้าเกมได้นะครับผมน้องๆเรามาดูว่า GM จะอัปเดตเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม GM ก็จะอัปเดตทักษะตัวละครนะครับผมซึ่งจะเป็นตัวครูนะครับผมปรับปรุงนะครับผมแล้วก็พาโลมาแล้วก็ลอล่านะครับผมซึ่ง GM จะได้ทำการปรับนะครับผมซึ่งครูนี่ก็จะมีการสแกนเพิ่มขึ้นนะครับผมระยะเวลาในการสแกนเพิ่มขึ้น มีการ cooldown จาก 50 ถึง 60 วินะครับผมแล้วก็ตำแหน่งของศัตรูจะถูกแชร์ไปกับเพื่อนร่วมทีมนะครับผม ที่ระดับ 4 นะครับ แล้วก็พาโลมานะครับผมนักค้าอาวุธนะครับผมปรับปรุงนะครับผม รองรับกระสุนประเภท ยกเว้น40 มม.นะครับผม ถึง180 ถึงหา 120 กระสุน จะ ไม่ใช่พื้นที่ ในกระเป๋าอ๋อจะเก็บกระสุนเพิ่มเติมขึ้นอีกนะครับผมแล้วก็ ความแม่นยำของลอล่านะครับผมก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมโอ้โหหน้าจอนี้ก็เลื่อนเยอะเหลือเกิน ยังอ่านไม่เสร็จ แล้วก็จะมีอาวุธมาใหม่ด้วยนะครับผมอาวุธมาใน สามารถพบได้แล้วในโหมดทั่วไป และ 4v4 นะครับผม โอ้โหสกินปืนมาใหม่อย่างแจ่มน่าจะเป็นปืนพกเนาะหรือว่าปืนซาร์ระยะใกล้ๆอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นี่ก็จะคือหน้าแพ็คใหม่ของ Free Fire ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับผม โอ้โหดูรูปภาพกันนะครับ มีชุดใหม่มาด้วยมีปีกด้วยโอ้โหออร่าขึ้นมาอย่างแจ่มอะครับมีมังกรมี เสือแล้วก็มีนกด้วยอะครับน้องๆแล้วก็มาดูหน้าแพ็คน่าจะหมดเลยนะ น่าจะมีแค่นี้นะเนาะ เปิดในทางการแล้วโหมดคู่หูตัวป่วนอ๋อแล้วก็จะมีคู่หูมาใหม่ แล้วก็สกินปืน M อะไรวะซองยาวM1214 เหรอไม่ใช่ M อะไรก็ไม่รู้ลืมแล้ว1014เอ้า12อะไรวะ ไม่ได้เล่นนานก็เลยลืมนะครับน้องๆ M1014 นะครับผมก็อยู่ใน rank Grand นะครับผมถ้าใครขึ้น rank Grand ไปเนี่ย รางวัลประจำซีซั่นนะครับ rank ใหม่นะครับผม Grandmaster ถ้าใครขึ้น Grandmaster ก็ได้รับไปเลย M1014 สีทองนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ปิดปรับปรุงชั่วคราว พี่เข้าเกมมาเจอหน้าแรกแบบนี้แหละครับผมก็จะมีสกินปืนอะไรต่างๆ ที่มาใหม่อะครับน้องๆ แล้วก็มาถึงเวลาแจกโค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนะครับผมก็ไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับน้องๆ พี่จะเอาปักหมุดไว้ตรงด้านล่างนะครับผมแล้วก็กดอ่านเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมใครที่เอาโค้ดพี่ไปใส่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย